โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ทำการใส่ล้อนะพี่น้อง ใส่ไปอีกล้อหนึ่ง เดี๋ยวอีกล้อหนึ่ง นี่ลอยแบบนี้เลย สบายดีพี่น้อง คลิปนี้ช่างมนสิพามาเบิ่งการเอารถลงนะพี่น้อง เป็นรถตักนะ รถตักคันใหญ่ น่าจะเป็นรถตัก 956 นะ เอามาลงเนี่ย มาแบบใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาเลยพี่น้อง อันดับแรกก็สิเอารถเครนพี่น้องมายกตู้ลงมาก่อน รถทางในมันสิแยกชิ้นส่วนมานะ แยกล้อ แยกเพลา แยกเก๋งมานะ สิมาเอาเครนยกลงมาแล้วก็สิมาประกอบอยู่นี่นะพี่น้อง นี่คันมันใหญ่ คันใส่มาเป็นคันเลยมันใส่บ่ได้ ตู้น้อยนี่ ต้องยกลงมาก่อนพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิยกตู้ลงนะ ยกลงมา ยกตู้ลงมาข้างล่าง นี่เอาเครนยกลงแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวยกลงมาก็เปิดตู้เบิ่ง เอารถทางในออกมาพี่น้อง นี่เปิดตู้ออกมาก็เจอเก๋งนะพี่น้อง <laughs> เจอเก๋งก่อน ส่วนตัวรถอยู่ข้างใน
เอาเว้ย บอกแล้วพี่สาม พี่สามมาช่วยทำมันแล้วแหละ เนี่ยน่ะ โอ้ สู้ไหมล่ะ
โอเคพี่น้อง ต่อไปก็เอาตัวรถออกนะ โอ้ เฮ็ดมาสูตรนี้อีกแล้วนี่ ต้องได้ลากออกไป บาดตู้เป็นรอยหมดเลย เดี๋ยวมาเบิ่งทางใน อุปกรณ์ล้อ ข้างในเป็นล้อ เต็มเลย มีล้อ อันนี้จะเป็นเพลา เพลาจะอยู่นี่ สองอันเลย เพลาอยู่นี่ทั้งหมดสอง แล้วเอาแมคโครลากออกไปอีกแล้วเนี่ย โอเคพี่น้อง โอเค แก้สลิงก่อน แก้สลิงแล้วก็สิได้เอาแมคโครลากออกไปแล้ว เบิ่งทรง โอเคนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็กำลังสิเอารถแมคโครนะ SK 200 ลากออกนะพี่น้อง ลากออกมาแล้วก็เอาเครนยกอีกรอบหนึ่ง ตัวเครนแหย่เข้าไปทางในตู้บ่ได้ ต้องเอาแมคโครลากออกมาก่อน โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ลากออกมาได้เกือบครึ่งแล้ว ไปต่อ นี่อีกนิดเดียวพี่น้องอีกหน่อยเดียวก็ไล่แล้ว ลากมาอีกหน่อยเดียวก็เอาเคนยกได้แล้วเพราะว่าข้างหน้ามันเกี่ยวตะขอบ่ได้โอเคพี่น้องไปต่อ โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ยกลอย เดี๋ยวสิยก ตัวรถลอยออกไปจากตู้กันนะเดี๋ยวสิลากปุ้งกีข้างในปุ้งกีก็เผาอยู่ในตู้ ต้องเอาแมคโครลากออกมาอีกแล้ว โฟกลิฟ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิยกตัวรถลบไปฟังนั่น เดี๋ยวให้เบิ่งการเอายางออกนะพี่น้อง ว่ามันยากลำบากขนาดไหน ไปเลยถอยเลย ไปไปยาวไป ไปเลยไปเลย ไปไป ไป ไปเลยไปเลย อีกอีก อีก ถอยอย่างเดียวถอยอย่างเดียว เหี้ยเอ้ยขาด สุดยอดเลย กว่าจะออกไปได้ เหลืออีก3 เส้น เส้นนี่ไอ้นากระโมนี่ โอเคพี่น้องเอ้ยเข้าตู้แม่งโคตรร้อนเลยหายใจก็บ่ออก สุดยอด ทีมงานก็มีหน่อย นี่นะพี่น้องรถตักคันใหญ่นะ FL 956มาสภาพนี้เลย แยกชิ้นส่วนมาเลย แยกเก๋งแยกล้อแยกเพลา FL 956H นี่อันนี้สิเป็นเก๋งมันนะเก๋งอยู่นี่ ประตูโซกอย่างดีนี่ ดูติดโซกอย่างดีเลย นี่อันนี้เป็นล้อ แยกล้อแยกเพลามาแบบนี้เลย มาประกอบเอาอยู่นี่ ท่อ ปุ้งกีมัน ตอนนี้ก็ทำการใส่ล้อนะพี่น้องใส่ได้ไปแล้วอีกล้อหนึ่ง เดี๋ยวอีกล้อหนึ่งต้องเอาพวกลิฟต์ตักมาใส่ ตักมาใส่ที่ละข้าง พอใส่ล้อแล้วก็ กิ้งเข้าไปเป็นชุดเลยเนี่ยยกล้อกิ้งเข้าไปเป็นชุด ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง ทางหน้าเข้าไปแล้ว สองล้อ เดี๋ยวให้ยิงน็อตทีหลัง เดี๋ยวต่อไปก็สิสองล้อหลัง นี่กำลังบล็อก ใหญ่ยิงน็อตล้ออยู่ ถ่ายแล้วพี่ตามลูกตาม ตามมาเลยตามมาเลย
เรื่อยๆเรื่อย
นี่ยกลอยแบบนี้เลย โอเคขั้นตอนนี้ก็ใส่เพลาไม่ใช่เนี่ยลูกศรตัวนี้ นี่ลูกศรขาวๆตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งอ่ะดึงออกก่อน เห็นป่ะ
นี่เลยอ๋อ
เออเนี่ยให้มันตรงกัน นั่นละ โอเคใส่เพลา ขั้นตอนนี้เกือบแล้วแล้ว
ไม่ตรง
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ประกอบเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ใส่ปุ้งกีครับ บันไดทางขึ้น นี่เดี๋ยวมาเบิ่งภาพมาเบิ่งเครื่องรถใหม่ แกะกล่องเลยมาจากจีนนี่มันเครื่อง เป็นเครื่องไว้สายนะ นี่จะเป็นกองโซล่าใส่ปั๊มติ๊กอยู่ในตัวเลยนั่นเป็นกองอากาศ นี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาลอง สตาร์ทเครื่องย้ายเข้าไปไว้ในกลังก่อนพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อ ยังบ่แล้วแน่น็อตเก่งกันยังบ่ทันได้ยิง นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย รถใหม่ นะกะ21 ชั่วโมง ตู้โซกอย่างดี มีพัดลมพร้อมว่าฮ้อนด้วย เกียร์ธรรมดานะนี่ มีอันนี้จะเป็นเกียร์ถอย แล้วก็1 2เกียร์ว่างเดินหน้ามี2เกียร์ถอยหลังเกียร์เดียว มีเกียร์หนึ่งเบรกยังบ่มีพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดการเบรกมัน วันนี้หมดเวลาแล้ว พี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็เหลือแต่ใส่บุ้งกี๋อย่างเดียวก็แล้วแล้ว นี่ อันนี้สิเป็นถังโซล่าพี่น้อง นี่ ถังแบบอย่างใหญ่เลย ดูดน้ำมันออกหมดเลยนี่ น้ำมัน หม่องตาน้ำมันนั่นเหลือหน่อยเดียวนะ เตือนแล้ว ไหม้เตือนแล้วบนเก๋ง ถังใส่บรรจุน้ำมันได้หลายนะ น้ำมันโซล่าได้ 200 กว่าลิตรพี่น้องนะ ถังใหญ่ นี่ ใส่บังคงบังโคลนไปเรียบร้อย ใส่ท่ออากาศเข้าไปเรียบร้อย นี่ ต่อไปก็เหลือใส่ปุ้งกี๋อย่างเดียว แล้วก็เสร็จทำความสะอาดแต่งสีที่มันถลอกนิดหน่อย แล้วก็ส่งพี่น้อง สิส่งไปจังหวัดนครสวรรค์นะ เพิ่นสั่ง นครสวรรค์ โอเค ตอนนี้พี่น้อง รถตัก FL956H ของเฮาก็ประกอบแล้ว 100% เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ สิออกมาประมาณนี้ สวยงาม ต่อไปก็เหลือแต่ล้างส่งเจ้าของ แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย นี่ ด้านหน้า รูปทรงก็สิประมาณนี้นะ ปุ้งกี๋ใหญ่ ใหญ่คัก นี่เป็นแขนยาว เพิ่นสั่งรุ่นแขนยาว นี่ กี๋แขนยาว โอเค เรียบร้อย รอส่งจังหวัดนครสวรรค์